สิ่งที่ผมทำวันนี้ก็คือว่าผมเป็นผู้ดูแล นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับข้าวแล้วมีผู้ เจ้าของโกดังเขาทำเรื่องมาขอร้องว่าจะเอาไงก็เอาสักทีข้าวมันก็อยู่ตรงนี้มาสิบปีแล้วแล้วโกดังเขาก็ถูกปิดตายด้วยกุญแจเงี้ยจะปล่อยให้เป็นมาอย่างนี้ตลอดชีวิตหรือนะครับหรือว่ามาตรวจซะแล้วก็จัดการซะจะเป็นข้าวเน่าข้าวดีข้าวอะไรก็ไปจัดการให้มันจบปิดเรื่องนี้ไปเลยเปิดให้สื่อมวลชนทุกท่านเข้าไปตรวจดูเมื่อวานถ้าใครไปกับผมก็สามสิบกว่าคนก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอยากจะชำตรงไหนก็ชำเลยเจาะตรงไหนก็เจาะและข้างบนเนี่ยเราสามารถเจาะจากตรงกลางซึ่งส่วนใหญ่ชอบซ่อน ข้าวอะไรต่างๆที่ไม่ดีไว้นะครับก็เจาะลงไปสิบห้าชั้นเอาโดรนขึ้นไปบินนะครับให้ถ่ายออกมาให้ดูมันเป็นผลดีกับประเทศชาตินะครับเถียงกันก็ต้องเถียงว่า ข้าวสิบปีทำไมเก็บไว้ตั้งสิบปีข้าวสิบปีทำไมเปิดออกมาแล้วมันยังเหมือนข้าวปกติทำไมวันนั้นเอาไปขายห้าบาทเป็นข้าวหักข้าวเน่าข้าวอะไรต่างๆวันนี้เปิดมาสิบปีเขายังบอกว่า สิบห้าถึงสิบแปด บาทขายได้ เท่านี้เองครับตรรกะง่ายๆนะครับเอ่ออย่ามาดราม่าเลยเพราะผมก็ไม่ได้ชอบดราม่ากับใคร
ปัจจุบันองค์การคลังสินค้าเปิดเผยตัวเลขออกมานะคะว่ายังคงเหลือข้าวอยู่ในโครงการรับจำนำข้าวทั้งหมดราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันค่ะอยู่ในคลังกิตติชัย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าตันหรือราวๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กระสอบนะคะส่วนที่คลังของพูลลาภเทรดดิ้ง สามพัน กว่าตันค่ะคิดเป็นกระสอบก็ สามหมื่น กว่ากระสอบทำให้เหลือในสองโกดังสุดท้ายหรือราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันเนี่ยซึ่งอคส.จะต้องดำเนินการต่อไปค่ะก็กำลังอยู่ระหว่างการทำ ที โอ อาร์ เพื่อเปิดประมูลข้าวออกไปให้กับเอกชนคาดว่าจะสามารถประกาศเงื่อนไขในการประมูลหรือกรอบ ที โอ อาร์ ได้ราวๆกลางเดือนนี้นะคะนี่เป็นข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในจังหวัดสุรินทร์ค่ะซึ่งรับเข้ามาในโครงการในฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะราคาบวกลบอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบแปด บาทซึ่งอคส.บอกว่าเป็นราคาที่เคยทำได้นะคะหากระบายได้ทั้งหมดจะทำให้รัฐมีรายได้เข้ามาราวๆ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทช่วยลดภาระค่าเช่าโกดังค่าดูแลรักษาข้าวที่เราเรียกกันกลมๆว่าเป็นค่าดำเนินการเนี่ยค่ะจ่ายกันอยู่เดือนละ สามแสนแปดหมื่น บาท ย้อนกลับไปนโยบายรับจำนำข้าวเป็นหนึ่งใน สิบหก นโยบายเร่งด่วนของพรรคเพื่อไทยค่ะที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้แถลงต่อสภาผู้แทนราษฎรเมื่อ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประกาศรับจำนำข้าวทุกเมล็ดตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นราคาที่สูงกว่าราคาตลาดในยุคนั้นกว่าร้อยละห้าสิบค่ะโดยใช้งบประมาณจากสภาพคล่องของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะคะ แม้ว่าในปีงบประมาณล่าสุดคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในกรอบวงเงินงบประมาณจะจัดสรรงบประมาณเพื่อชำระเงินคืนให้กับธกส.กว่า หกหมื่นห้าพัน ล้านบาทแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า ยังมียอดหนี้ค้างชำระอยู่อีกกว่า แปดแสนล้านบาทค่ะ กระทรวงการคลังก็เลยเชื่อว่าถ้าสามารถระบายข้าวออกไปได้ทั้งหมด จะทำให้กระทรวงการคลังสามารถพิจารณาเพิ่มการจัดสรรงบประมาณ เพื่อจ่ายหนี้คืนให้กับธกสได้เพิ่มเติมค่ะ
ที่ท่านรองนายกภูมิธรรมบอกว่าจะมีการระบายข้าวแล้วก็คือก็ก็คือก็จะเป็นเงินเงินที่ได้มาเนี่ยจะกลับเข้ามาคืนให้กับธกสเนี่ย
ใช่ ใช่
เพิ่มขึ้นมากน้อยยังไงบ้างอะคะพอจะมีตัวเลขคำนวณเบื้องต้นไว้บ้างหรือยังอะคะ
ยังครับ <laughs> ยังครับ ไม่ได้รายงานไม่ได้ไม่ได้พูดคุยกันในประเด็นนี้ เดี๋ยวครับ
แต่แต่ก็มีผลจะเพิ่มตัวสัดส่วนในการคืนหนี้ให้ธกสเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่านี่มันเป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องของตัวโครงการ จำนำข้าวโดยเฉพาะ
ที่จริงแล้ววิธีการระบายข้าวออกมาโดยมองว่าเป็นการหยุดยั้งความเสียหายของโครงการนี้ก็มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะคะ โดยหลังจากที่สิ้นสุดโครงการไปในเดือนพฤษภาคมปีนั้นเนี่ย ทางคณะอนุกรรมการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวคงเหลือของรัฐก็ไปตรวจสอบสต็อกค่ะ แล้วก็พบว่ามีปริมาณข้าวสารอยู่ในสต็อกของรัฐบาลในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยอยู่ที่ราวๆ สิบแปด ล้านตันนะคะ จนถึงปัจจุบันการระบายข้าวมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ครั้งค่ะ ระบายออกไปก็เกือบ สิบสี่ ล้านตันแล้วนะคะ เป็นรายได้กว่าแสนล้านที่กลับคืนเข้ามาสู่รัฐค่ะ เพียงแต่ว่าในการตรวจสอบโครงการนี้เนี่ย ถูกพูดถึงในน้ำหนักของความเสียหายที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ทั้งคดีอาญาและคดีปกครองรวมกว่า สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ เป็นคดีอาญา แปดร้อย กว่าคดี ความเสียหายแสนกว่าล้าน และคดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครอง สองร้อย กว่าคดี ความเสียหาย สามแสนเจ็ดหมื่น กว่าล้านบาทค่ะ